สวัสดีครับคุณผู้ชม decklist ในครั้งนี้นะครับจะเป็น list ของโกพาลาดินกันโมแบบพรีเมียมนะครับเพราะว่าครั้งก่อนผมก็ทำของเอเซลไปนะครับซึ่ง deck นี้นะครับผมจะเน้นไปที่ความเรียบง่ายของ deck นะครับเพราะว่า จู่ๆผมระหว่างนั่งคิด deck อยู่ผมก็นึกถึงคำกล่าวหนึ่งขึ้นมาได้นั่นคือที่เขาเรียกว่า simple is the best นะครับหรือว่า เบเบนี่แหละเก่งสุดแล้วนะครับเพราะงั้นก็จะจัดตามนั้นซึ่ง deck นี้ผมจะใช้กันโม4นะครับแน่นอน <laughs> ขึ้นชื่อว่าเป็น deck กันโมมันต้องใส่กันโมอยู่แล้วล่ะใส่4ไปนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสกโมเอาไว้เป็นตัวสำรองนะครับทั้งคู่ ride ลง van มี text ทั้งคู่แล้วก็ ride ลง van ได้ Accel ทั้งคู่ กันโม ride ลง van counter blast 1เปิด top 3 call 1ใบลง rear เอาที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองชี้ unit 6ใบพลังบวก 3,000 นะครับชี้ตัวเองก็ได้ จริงๆคือเอาไว้ปูบอร์ดกับ เอา Accel นั่นแหละส่วนซักโมนะครับ เมื่อลง van หรือลง rear จากมือถอด soul 1จั่ว1 call มือ1ใบลง rear นะครับอันนี้ก็ เหมือนว่าจะคิดว่าเอาไว้หาของลงบอร์ดก็ได้เพราะว่ามันก็คือจั่วแล้วก็ call จากมือนั่นแหละคือคุณจะ call ไอใบที่คุณเพิ่งจั่วเมื่อกี้ก็ได้ส่วนกันโมนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ spray board ได้นั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะมาช่วยเรื่อง spray board นะครับผมจะใส่เป็นวิเวียน นะครับเมื่อลง van หรือลง rear จากมือ blast 1 soul 1ดู top 3 call 1ใบลง rear นำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองแล้ว unit นี้พลังบวก 3,000 แต่อันนี้ผมจะใส่น้อยนิดนึงเพราะว่า deck นี้มันจะมีตัว spray board เยอะอยู่ละ1 2นะครับ2ตัวนี้แล้วยังมีพวก G unit อีกอย่างเช่น สเปียร์ X Dragon นะครับถอด soul 1ถอด soul 1ดู top 5 call 2ใบลง rear แล้วสับกอง นะครับถอด soul 1หงาย G zone ด้วย สำหรับใบนี้อีกเทคนึงมันเป็น text แบบ Superior Jump Superior Strike นะครับ ใช้งานจาก G Zone ใน turn นี้ถ้าเกิดคุณ call rear guard 2ใบหรือมากกว่าคุณสามารถใช้ skill นี้ได้จ่ายถ้า vanguard คุณเป็นเกรด3จ่าย counter blast 2ทิ้งมือ1ใบ stride การ์ดใบนี้จากสภาพคว่ำหน้า ลงช่อง vanguard ได้ทันทีนั่นเองใครที่เคยเล่น deck เอเซลมาก่อนน่าจะรู้ดีนะครับไอ้นี่ก็ยังอยู่ใน deck เหมือนกันแต่ไม่ได้มีหน้าที่เป็นแค่ jump strike เท่านั้นแต่ว่ายังมีหน้าที่เป็นตัวปูบอร์ดใน deck ด้วย นะครับถอด soul 1ได้ rear 2โคตรเก่งเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใส่มาในช่วยในการ spray board เพราะฉะนั้น โครง deck ทั้งหมดก็มีแค่ประมาณนี้นั่นแหละนะครับส่วนตัวที่เหลือ ผมจะใส่เป็นทอนุสนะครับ skill บอกว่าถ้าใน soul มี1ใบพลังบวก 3,000 ถ้าใน soul ไม่มีสักใบบวก 8,000 แทนนะครับเป็นตัวตีนั่นเองซึ่งตัวเผา soul ก็มีทั้งวิเวียนทั้งสเปียร์เอ็กนะครับพองก็เลยใส่ไอ้นี่มาไว้เป็นตัวตีนะครับเปิดเจอลงเปิดเจอลงเปิดเจอลงนั่นเอง สบายๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะใส่เป็นอัศวินแสงอุตสาเอียโกตัวนี้ skill คือ intercept กับมี shield 5,000 นะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งคือถ้าเกิดคุณจั่วเจอใบนี้ให้วางลง rear แล้วตีได้เลย เพราะว่า มันเป็นตัวตีนั่นแหละพลัง stand ที่ 10,000นะครับ ถ้าเกิดเอาไว้ยืน van กันแห่ช่วงต้นเกมก็ได้ เพราะงั้นไอ้นี่ใส่4เลยครับ โคตรเทพ ไอ้นี่คือเป็น rear guard เกรด2ที่เทพที่สุดของโกพาลาดินละ เท่าที่ผมคุยกองมา ไอ้นี่แหละ ไม่มีใครเก่งกว่านี้อีกแล้ว จริงๆ นะครับ ส่วนเกรด1นะครับ เดี๋ยวหาก่อน อ๋อใช่เจอละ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  ตัวนี้ ไอ้นี่ก็เป็นเกรด1ที่เก่งที่สุดของโกพาลาดินเช่นกันนะครับ อัศวินแห่งเงาอรุณรุ่งคิมาคุดนะครับมี skill คือ boost ได้กับเป็นพลัง shield 5,000 แล้วก็ยืมพลัง 8,000 นะครับ เก่งโคตรๆ อีก skill หนึ่งคือถ้าเกิดคุณจั่วเจอใบนี้ให้ call ลง rear แล้วตี เพราะว่า คุณจะถือไว้ทำไมก็ skill มันมีอยู่แค่นี้นะครับ ไอ้นี่ใส่4เหมือนกัน เทพ อีกตัวหนึ่งนะครับ เทพสัสๆเทพกว่าตัวนี้อีกก็คือ เววิ่งเอานะครับ เกรด1 boost ได้ไม่มี shield และมีพลัง 9,000 พลัง 9,000 เลยนะครับ คุณได้ไอ้นี่ยืนขึ้นเกรด1ปุ๊บฝ่ายตรงข้ามยืนเหวอไปเลย เพราะว่าเขาจะตีไม่เข้า <laughs> เพราะว่า rear guard นะตอนนี้มันจะยืนเต็มที่กันก็ 8,000 ยกเว้นเขาจะใส่ พลัง 9,000 มา ซึ่งปกติคนส่วนใหญ่จะไม่ใส่อยู่แล้วล่ะ คุณขึ้นมือเกรด1ปุ๊บ คุณขึ้นมือเป็นใบนี้คุณได้ไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณขึ้นเกรด2ไปแล้วไม่เป็นไรคุณก็เอาลงข้างคุณก็ตีก็ได้เพราะพลังมัน 9,000 มันก็ตี rear guard เข้าเกือบหมดอยู่แล้ว นะครับไอ้นี้ก็ใส่4เหมือนกัน โคตรเทพ เทพกว่าตัวนี้อีกนะฮะใส่ไปเลย นะครับ แล้วก็ทิ้ง stride 4นะครับ เพราะว่า deck นี้จะจบสกอร์ด้วยการ stride ใส่4ไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะใส่ชาร์จกันมานะครับ เมื่อลงสนามจากมือลง van ลง rear ก็ได้พลังบวก 5,000 จนจบ turn ก็จะเป็นตัวตี 12 นะครับ คุณจะเอาลง Accel ก็ได้ คุณจะเอาลง rear guard ก็ได้ นะครับ เอาลงไปตีจั่วขึ้นมือปุ๊บตีไปเลย นั่นเอง ทีนี้ ส่วน G Unit นะครับ เองนี่หลบไปก่อน เดี๋ยวค่อยพูดถึงทีหลัง G Unit หลักๆ จะใช้เป็นกูกวิน นะครับ นอกเหนือจากตัว Spear X ซึ่งเอาไว้ปูบอร์ด แล้วก็จะใส่เป็นกูกวินเฮลิออสมานะครับ เทคถ้าใน turn นี้เรา call rear guard 2ใบหรือมากกว่าคุณสามารถใช้ skill นี้ได้อยู่ใน หงาย G Zone หงายตัวใน G Zone 1ใบ unit นี้บวก drive เอาไว้ตี4 drive แค่นั้นเอง ถ้าเกิดคุณบอร์ดเยอะคุณก็ stride ไปเฮลิออสเอา4 drive ถ้าเกิดบอร์ดคุณน้อยคุณ stride ไป Spear X แค่นี้ deck นี้เล่นแค่นี้แหละ นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้ความหวือหวาสักนิดนึงอ่ะคุณใส่ดาบศักดิ์สิทธิ์ กูกวินใบนี้ก็ได้นะครับ เทคบอกว่าจ่าย counter blast 1หงายตัวใน G Zone 1ใบและทิ้งมือ1ใบจนจบ turn unit นี้จะได้ text unite เมื่อตีดู top 7 call 1ใบลง rear สับกองและอีก skill unit ทั้งหมดของคุณพลังบวก 2,000 ตามจำนวนกูกวินที่หงายหน้าบน G Zone นะครับ ก็เอาไว้เป็นตัวเพิ่ม wave ได้ เป็นตัวเพิ่มพลังได้ ก็เป็นตัวปิดที่ดีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะใช้เป็น ดาบแสงอรุณกูกวินใบนี้นะครับในกรณีที่ soul เยอะเกินไป คุณอยากจะเผา soul ทิ้งเล่นๆอ่ะคุณก็ใช้ใบนี้ได้นะครับ text G break 2 Unite จะใช้ skill นี้ได้เมื่อใน turn นี้คุณ call rear guard 2ใบหรือมากกว่า จาก counter blast 1 soul 2 unit นี้พลังบวก 5,000 ตามจำนวน rear guard ชี้ rear guard 5ใบพลังบวก 5,000 นะครับ แล้ว skill นี้ไม่ติด1ครั้ง1 turn เพราะงั้นคุณจะกดสักกี่ทีก็ได้ตราบใดที่คุณมี soul ให้กด กับ counter blast ให้กดนั่นเองเพราะงั้นผมก็เลยติดใบนี้มาด้วยนะครับเผื่อว่าอยากจะใช้ทอนุชอ่ะ soul มันเหลือเยอะไปใช้ใบนี้ไถ soul ก็ได้ หรือว่าจะใช้ Spear X ก็ได้แล้วแต่นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น G guard ซึ่งคุณอยากจะใส่อะไรก็ใส่ตามสะดวกนะครับไม่มีปัญหา ส่วน trigger นะครับลืมไปผมลืมบอกต้องพูดถึงตัวเริ่มด้วย ตัวเริ่มผมใช้เป็นไรทับจั่วนะครับไอ้นี่ก็เป็นตัวเริ่มที่เก่งที่สุดในปัตตภีเหมือนกัน นะฮะไรทับได้มือเพิ่ม1ใบ ตัวเริ่มอื่นๆของเก่าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่อะไรล่ะ ได้ตัว boost มาเพิ่มตัวหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็ถูกยิงตาย แค่นั้น combo อะไรไม่ได้ใช้เพราะงั้นไม่ต้องใส่ใส่นี่ดีกว่า คุณมือสมมุติคุณเกรดหลุด คุณไรทับนี่คุณอาจจะจั่วเจอเกรดที่คุณหลุดไปก็ได้ หรือว่า คุณอยากได้ตัวทำ combo ช่วงต้นเกม แต่มันไม่ขึ้น คุณได้ทับไอ้นี่คุณอาจจะจั่วเจอก็ได้ เนี่ยเก่งกว่า เยอะ ไอ้พวกตัวเริ่มเก่าๆนี่แบบไร้สาระ มันมีเอาไว้แค่เล่นท่าสวยเฉยๆ มือก็ไม่ได้เพิ่ม แถมลงไปปุ๊บไม่ทันไรก็ยังไงดีล่ะ turn 1 turn 2ก็โดนยิงตายอยู่แล้ว ไร้สาระไอ้เนี่ยแหละเก่งสุด นะครับ ส่วน trigger เป็นสีสีนะครับ อันนี้ใส่แบบสมดุลมาเป็นคี front draw heal ตามสูตรไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่ได้มี skill อะไรมาก จริง ๆ คือ cri นี่ก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นใบนี้ก็ได้คุณถ้าเกิดคุณไม่มีคุณก็ใส่ cri ปกติมาก็ได้ เพราะว่าก็แค่ใส่มาเพื่อเอา cri พอดีมันเป็นฟอยล์ผมเลยใส่มาเฉยแค่นี้นะครับ ส่วน step การเล่นใน deck นี้นะครับจั่วเจออะไรคุณลงแล้วคุณตีแค่นั้นแหละ จริง ๆ เนี่ยแหละครับคือจุดที่ทำให้ deck นี้มันเก่ง เพราะว่าไม่ว่าคุณจะได้จั่วได้อะไรขึ้นมือ คุณไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้บนมือ คุณจั่วเจอมาคุดคุณก็ลงมาคุดไปตี คุณจั่วเจอนกฮูกคุณก็ลงนกฮูกไปตี คุณจั่วเจอชัดกัน คุณก็ลงชัดกันไปตี คุณจั่วเจอทอนุสหรือว่าคุณจั่วเจอเอียโก้คุณก็ลงไปตี แค่นั้นคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ไม่ต้องรอทำ combo ไม่ต้องรอ G break ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น คุณจั่วได้อะไรคุณลงไปเล่นได้หมด เนี่ยแหละครับคือความเก่งของ deck นี้ มันเลยเป็น deck ที่แบบเท่าตั้งแต่ผมจัดเล่นแวนมาเนี่ยอันนี้แม่งเก่งที่สุดละ นะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมในการจัด deck ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขอบอกว่า สุขสันต์วันคนโกหกด้วยนะครับ สำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ จริงๆ คือมันก็ไม่ได้ deck จริงจังหรอก จัดมาเนื่องในวัน April Fool นั่นแหละใครโดน ถ้าเกิดใครที่ดูไม่ถึงตรงเนี้ยแล้วเมนนะ ผมจะรู้หมดทุกคนอะ <laughs> เดี๋ยวผมจะรอดูว่าจะมีสักกี่คนที่ดูจนจบจนถึงตรงนี้ <laughs> Happy April Fool Day ครับ คุณผู้ชม สวัสดีครับ